นี่ครับ คอยเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาครับ หมุนไป สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินครับผม วันนี้มาดูหนุ่มน้อยหน้ามน คนบ้านโนนสวน บ้านหัวนาคำนะครับ เขา ได้นามชื่อว่า เด็กชาย โพเงินครับผม นี่ดูครับ เช้าหลังฝนตกนะครับ บรรยากาศอึมครึมตอนเช้าๆ วันสดใส เช้าวันใหม่ของเด็กชายโพเงินนะครับ จะโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ รูปหล่อมากเลย หนุ่มน้อยตาตี ดูตาเขานะครับ ดูตาเขานะครับ ตาโตมากๆ สวัสดีครับหน่อยเร็ว โพเงิน สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็วครับกันแล้ว โอ้โห เสียงไพเราะมากครับ ไม่หูกลางเลยนะครับ ดูเช็คกลิ่นควันหลายนะครับ ตอนเช้าๆควานเพิ่งตื่นนะครับ ควานหลายจะมา แต่เช้าควานเพิ่งตื่น ควานก็ยังไม่ได้เอาหญ้าเอา อาหารให้กินนะครับ ช่วงเช้ายังไม่ได้เก็บหลักนะครับ ก็จะสกปรกเป็นนิดนึง ช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่า ทำไร่ไถนากันแล้วนะครับ ก็จะต้องมีที่ให้อยู่นะครับ เป็นเนินเป็นโนนที่สูงๆหน่อยนะครับ ลงไร่ลงนาไม่ได้แล้วนะครับ ไม่มีร่มให้อยู่แล้ว จะต้อง เข้าโนนอย่างเดียวนะครับ หลายวันแล้วนะครับ ไม่ได้มาเยี่ยมมาชม เจ้าพ่อหนุ่มน้อยของเรานะครับ มาวันนี้นิสัยเปลี่ยนแล้วนะครับ ดูอ่านใจกันก่อนนะครับ เช็คกลิ่น สาวขันเงินนะครับ ไปเที่ยวกับขันเงินไหม ขันเงินเขาเป็น ไปหาผู้บ่าวแล้วนะ โอ้เงิน ไปหาเพื่อนๆไหมครับ คิดถึงเพื่อนไหมครับ อยู่คนเดียวก็เหงาแย่ครับ แต่อ้วนบึกเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในสโลแกนของกลุ่มช้างวัฒนธรรมครับผม ควานผอมได้แต่ช้างห้ามผอมครับ ควานผอมช้างต้องอ้วนนะครับ ในสโลแกนของพวกเรานะครับ ลนดากจะไปนะครับ อยากกินของกินวันนี้ไม่มีอะไรมาฝากนะครับ เช้าเกินครับ ไม่มีอะไรมาฝากโพเงินเลย หมุนไป หมุน หมุนไป หมุนเร็วหมุน หมุนไปหมุน หมุนไปหมุน หมุนไป เออ ฟังควานหลายอยู่นะครับ ดูบั้นท้ายของเขาครับ โอ้โห อ้วนบึกเลยครับ ไม่มีที่ยุบเลย ไอ้หนุ่มน้อยของเรานี่ โตเร็วนะครับ อีกไม่นาน อีกสิบปีได้ทับแน่ เป็นพ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยมแน่นอนครับ มีลูก มีเต้าแน่นอน ครับ ลักษณะท่าทางเขาให้นะครับ ว่าลึงเขาก็ใหญ่นะครับ หน่วยก้านดีครับ วันนี้ไม่มีอาหารครับ ฝนตกส่องกบส่องเขียดกินเด้อ โพเงิน <laughs> ดูทำงวงครับ ทำงวงครับ เขาอยากจะเล่นกับควานหลายครับ ดูเขาทำงวงครับผม ดูครับ ทำงวงครับ นี่หลอกล่อนะครับ วิธีการหลอกล่อกับควานหลายนะครับ ถ้าเข้าไปได้เรื่องนะครับ ตอนนี้ยังเกรง เกรงใจอยู่นะครับ ยังไม่กล้าเท่าไหร่นะครับ เกรงใจควานหลายอยู่นะครับ แผนการของเขา สุดยอดนะครับ หลอกล่อควานหลายให้เข้าไปใกล้ๆนะครับ นี่ครับหันหน้าสู้นะครับ เนี่ยครับ คอยเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาครับ หมุนไป นี่ ไทยอ้อยครับ กินอ้อยอย่างอร่อยอร่อยเลย อาหารเมื่อคืนก็จะเป็นอ้อยนะครับ นี่ครับป่าอ้อยของโพเงินเขาครับ อ้อยปลูกติดกับบ้านนะครับ อดทนเอาหน่อยนะครับ ไม่ได้ออนทัวร์ง่ายๆนะครับ เพราะว่าโควิดมาแรงมากนะครับ เดี๋ยวก็ได้ออกไปแล้วนะครับ รออีกสักหน่อยครับ โควิดซา แล้วก็ออกทัวร์ได้ ครับก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ควันหลายอำลาไปก่อนนะครับ ไปดูคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ